Yes สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสยามวากิวนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ พูดถึงวากิวสายเนื้อวันนี้เราจึงมีแขกพิเศษของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจั๊กชวินนั่นเองนะคะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้พาจักมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยววากิวใช่ไหม
วากิวนี่จุกๆเลยนะ
แหม
พาสายเนื้อคนชอบกินเนื้อวันนี้จะต้องชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาทำก๋วยเตี๋ยวกันยังไงจ้ะ โอ้ยมาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วโอ้โหชามมันใหญ่ขนาดนี้เลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจักอันนี้ข้างหน้านี่คือชามปกติเขานะ
มาแล้ว <laughs> เลิศมากอ่ะ เลิศมาก ใช่เหรอ
เขาบอกเขาบอกว่าอันนี้คือชามปกติเขาเอาปกตินะก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมมันก็ต้องชามเล็กๆมันถึงจะอร่อยใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เล็กๆไม่ได้เขาต้องแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการ
ใช่เหรอ อ่า อ่า อลังมากอ่ะทั้งหมูทั้งเนื้อเลยอันนี้
ใช
อันนี้เป็นวากิวนะเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยววากิวกับลูกชิ้น
่
เป็ดเนื้ออันนี้สุดยอด
ส่วนหมูก็ไม่แพ้กันเลยนะหมูเนี่ยโหยสำหรับคนที่ชอบกินหมูนะมีทั้งหมูชาบูนะหมูสไลด์นั่นเองนะคะ เอ็นแก้วเฮ้ยไม่ไม่ค่อยมีแบบว่าเอ็นแก้วนะที่อื่นไม่มีนะตับที่นี่นะเห็นเขาบอกว่าสุดยอดมากลวกมาแบบสวยงามอย่างดีหมูตุ๋นลูกชิ้นแล้วก็หมูนุ่มหมูหมักโอ้โหนี่มันรวมมิตรหมูเลย
อืม เห็นแล้วน้ำลายไหล
กากหมูด้วยอุ้ยของจักไม่มีกากหมูอ่ะ
อืมกากหมู ไม่มีกากหมูอ่ะแต่ก็คือแบบว่าอ่ะสมมติว่าคนไม่กินหมูไงใช่ไหมใส่กากหมูมาเดี๋ยวไม่ได้แต่จริงๆผมใส่ได้นะ
ไม่มีกากหมู อ่า ใส่ได้
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
ผมจ้วงกันเลยแล้วกันนะ
แล้ว เอ็นแก้วเอ็นแก้ว เลยเอ็นแก้ว
พูดเนื้อเยอะมากอ่ะ นี่คือไม่ใช่
อุ้ยทำไมเหมือนเนื้อเลยอ่ะ
อ่าหมู
แต่มันเป็นหมู
ใช่ไหม
อืม ตับ
นี่คือเขาให้เนื้อเยอะมากเลยนะ
พี่จักชูถึงเลยฮะ
ใช่ คุ้มมากเลย
นี่
หยิบหนีบขึ้นมาแล้วชูชูหน่อยพี่
โอ้โหเยอะจริงๆคือคือไม่ได้โปะมาข้างข้างบนแล้วมีเส้นข้างล่างนะอันนี้คือหนาแบบมาเป็นแบบสเต็กเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่าเนื้อเนื้อชิ้นใหญ่เนื้อชิ้นใหญ่นะครับเนี่ย สไลด์มาแบบโอ้ มา
โหสีสวยมาก
<laughs> สีสวยสีสวยใช่
ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำ
เห็นนะผมเนี่ยจะหาเส้นยังหาไม่เจอเลยเจอแต่เนื้อ
เส้นฉันหาเจอแล้ว
อ่าเจอละอ่าเส้นเส้นอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องขุดเนื้อลงไป เยอะมากเลยนะกว่าจะเจอเส้นให้เนื้อเยอะจริง
เราจะต้องลวกออกมาแบบว่าให้มันพอดีเป๊ะ ดูสิเป๊ะไหม อืม นุ่ม
ๆอันนี้คือเนื้อตุ๋นกับเอ็นตุ๋นนะครับของที่ร้าน เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันเนาะ เนื้อโดนเอามาเป็น option เสริมในก๋วยเตี๋ยวได้ คุณติ๊กมีเส้นด้วยป่ะนั่นน่ะหรือมีแต่หมู
มี มี กินไปแล้ว
อืม เด็ด เอาสรุปว่าเกี๊ยวทอดฟรีเหรอครับพี่ติ๊กสั่งได้ไม่อั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเยี่ยมเลยนี่คือสำหรับทั้งหมูทั้งหมูทั้งเนื้อเลยป่ะ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ จะได้จะได้สั่งให้เกี๊ยวมาลง
เออ อืมก็คือใครสั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวมาไม่ว่าจะเป็นหมูหรือเนื้อนี่คือสามารถขอเกี๊ยวทอดได้ฟรีนะไม่อั้น non-stop non non limit
น่า น่าน่าจะเป็นกากหมูบุฟเฟ่ต์นะ
เกี๊ยวเนี่ยเกี๊ยวฟรี
เกี๊ยวฟรีนะคะ กินไม่อั้นนะโห มาร้านนี้คุ้มจริงๆเลย
อืมกรอบ
อืม กินเกี๊ยวก็อร่อยเลยนะ
ชอบ <laughs>
โอ้โห จุกกันเลยทีเดียวนะคะจุกๆเลยนะคะ
จุกสิ
สำหรับวากิวนะคะ แล้วก็โอ้โห รวมเซ็ตหมู รวมมิตรหมูนั่นเองนะคะ มาร้านนี้นี่มันสะดวกจังเลยนะคะ เดินมานิดเดียวเองนะคะ จากร้านของจักนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณสยามวากิวมากเลยนะคะ ที่ให้เรามาชิมถึงที่เลยนะ มันร้านมันใกล้บ้านนะ แล้วก็ขอบคุณจักมากเลยนะที่
ครับ
โห ถ้าไม่มีจักวันนี้ไม่ได้ชิมนะวากิวนะ เพราะว่านี่เป็นคนไม่กินหมูไง
<laughs>
เป็นไง วันนี้ได้เป็นไงบ้าง
ไม่กินเนื้อพี่
อ่า
เออไม่กินเนื้อ
กินเนี้ยครับก็ เด็ดมากครับก็ใครที่อยู่ย่านแถวๆนี้นะครับในทาวน์อินทาวน์นะแล้วก็
<laughs>
ละแวกใกล้เคียงนะจริงๆทาวน์อินทาวน์ก็เป็นเป็นที่ที่มาง่ายนะก็ขับรถมากินกันได้เลยนะครับก็เข้ามาในทาวน์อินทาวน์เจอเลยยาวากิวอยู่ขวามือนะครับ
ใช่แล้ว โอเค วันนี้นะเขามี มีอะไรนะ มีรางวัลให้ด้วยใช่ไหม เป็นอะไรนะ
เป็น voucher ครับทานฟรีห้าร้อยบาทสองใบ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห ร้านใจดีมากเลยนะ วันนี้ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ มี gift voucher แจกนะคะ ห้าร้อยบาท สองใบใช่ไหมคะ อ่าแต่ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อ่า
เรามีกติกานะ กดไลค์กดแชร์เข้ามาเลยนะคะ เราจะแจกค่ะสองรางวัลรางวัลละ ห้าร้อย บาท มากินวากิว สุดยอดวากิวที่นี่นะคะ ที่สยามวากิวทาวน์อินทาวน์นั่นเอง กดไลค์กดแชร์กันมาเลยนะคะ วันนี้ก็โอ้โห จุกๆกันไปแล้วนะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันดูซิว่าจะพาไปทำอาหารอะไร แล้วก็พาไปกินอะไรวันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะเนาะไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บาย กักหมูกักหมูกักหมู